สัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวทะเลสาบน้ำจืดที่ลึกและใหญ่ที่สุดในโลกกันนะครับ ที่นี่คือทะเลสาบไบคาลประเทศรัสเซีย โดยในช่วงหน้าหนาวนั้นจะมีอุณหภูมิอยู่ที่ -10 ถึง -30 องศาเลยทีเดียวครับ คณะเราออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิ บินตรงถึงสนามบินเอียคุตโดยใช้เวลาบินเพียง 5 ชั่วโมงเท่านั้น นี่เราลงเครื่องนะครับถึงสนามบินเอียคุตแล้วนะ ลงมาก็อากาศเย็นเลยฮะ อากาศเย็นเลยนะนี่เครื่องบินของเรา S7 ครับ อากาศเย็นจริงๆนะครับ แล้วเวลาลงมาเนี่ยผมแนะนำนะครับ ไม่ต้องรีบนะฮะแต่ละคนเขาไม่รีบกันนะครับ เพราะว่า เขาต้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ แต่งตัว เครื่องกันหนาวนะฮะ บ๊ายบาย โอ้โหนี่ -12 -12 นี่บรรยากาศของสนามบินเอียคุตนะครับ นะไม่ใหญ่นะครับ เล็กๆ เราผ่านตรวจตม.เข้ามาก็ไม่มีอะไรนะครับ โชว์พาสปอร์ตนะฮะ แล้วเขาก็ให้ใบ immigration เรานะครับ ให้เซ็น2จุด ใบนี้ห้ามหายนะฮะ ใบนี้ห้ามหายเก็บไว้จนถึงวันสุดท้ายเลยนะครับ ออกมารับลมหนาวกันแล้วนะฮะ Connect Holiday ครับ
สบายเลย
เดี๋ยวเราจะขึ้นรถบัสไปที่โรงแรมนะครับ นี่นะฮะรถของเรา พร้อมนะครับ -10 องศาฮะตอนนี้โอ้ยหนาวสะใจเลยฮะ นี่โรงแรมที่เราเข้าพักนะฮะสำหรับคืนแรก โอ้ห้องใหญ่สบายมากเลยฮะ มีน้ำดื่มให้นะครับ มีทีวีมี Wi-Fi ครบเลยครับ สวัสดียามเช้าครับ อยู่ที่เอียคุตนะ หน้าโรงแรมของเรานะครับ ตื่นมาเช้านี้ก็อุณหภูมิติดลบเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ตอนนี้นะฮะติดลบ10กว่านะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆอุ่นขึ้นเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็เช้านี้นะครับ เราจะแยกรถนะฮะ อันนี้คือรถสำหรับขนกระเป๋านะเซ่แล้ว <laughs> เนี่ยนะอันนี้ขนกระเป๋านะครับ ใบใหญ่นะครับ แล้วก็ของเรานะครับจะใช้รถดูนี่ เป็นเบนซ์สปรินเตอร์นะครับ เพราะว่าของเราเนี่ยมีลูกค้ารวมผมด้วยนะก็14ท่านนะครับโหปากแข็งแล้วนะ ตอนนี้อุณหภูมิติดลบ แต่เริ่มมีแดดแล้วนะครับ วันนี้นะฮะมันจะประมาณติดลบ9ลบ10ลบ12อยู่ที่ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันครับ หนาวแค่ไหนครับ หนาวแค่ไหน
-20
-20 สู้ไหมครับ สู้โอเค คณะเราแวะแม่น้ำอังคาราเพื่อถ่ายรูปกันสักหน่อยนะครับ แม่น้ำแห่งนี้มีความยาวถึง 1,779 กิโลเมตรด้วยกัน โดยน้ำนี้ไหลมาจากทะเลสาบไบคาลที่เราจะไปเที่ยวกันครับ ตอนนี้เรามาแลกเงินนะครับ ธนาคารแล้วก็ตรงข้ามธนาคารเรานะครับ แม่น้ำอังคารานะฮะยังอยู่ในเมืองเอียคุตอยู่นะครับ ดูบรรยากาศเอานะฮะ แม่น้ำแล้วก็ความเย็นนะครับ ขึ้นเป็นไอออกมานะครับ แล้วก็มีหิมะโปรยปลาย เกาะติดนะฮะตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละฮะหรือว่า 2-3 วันที่แล้วนี่แหละ วิวสวยเลยฮะ ไปเที่ยวกันต่อครับ อีกจุดที่พลาดไม่ได้เลยก็คือโบสถ์คาชานครับ ซึ่งโบสถ์แห่งนี้มีคุณค่าทางจิตใจของคนเมืองเอียคุตนี่เป็นอย่างสูงเลย เพราะในการเริ่มก่อสร้างโบสถ์แห่งนี้ได้รับเงินสนับสนุนจากประชาชนนั่นเองนะครับ วิหารนี้มีการออกแบบที่สวยงามในศิลปะแบบไบเซนไทน์ ลักษณะเด่นของศิลปะแบบนี้ก็คือมียอดโดมนะครับที่เป็นทรงคล้ายหัวหอมนั่นเองครับ ก่อนที่เราจะไปถึงจุดหมายปลายทางที่ทะเลสาบไบคาลนะครับ เราแวะเยี่ยมชมชาวพื้นเมืองบูโรยัตหนึ่งในชนเผ่าที่มีมากที่สุดในแคว้นไซบีเรียแห่งนี้นะฮะ รวมถึงเราจะรับประทานอาหารกลางวันกันที่นี่ด้วยนะครับ ตอนนี้ผู้หญิงเข้าบ้านนะครับ ให้ผู้ชายเข้าก่อนเรียบร้อยนะครับ ถึงเป็นตา ผู้หญิงนะครับ เขาก็จะให้เราก้าวเท้าขวาเข้ามาก่อนนะ
Nomadic, they are historically.
Плечи добавляем. Добавляем голову, голова за руками. Все беремся за руки. Побежали по кругу. Быстрее, быстрее, быстрее.
ตอนนี้เราถึงทะเลสาบไบคาลแล้วนะฮะ เราเปลี่ยนจากรถ Mercedes-Benz นะครับ Sprinter มารถนี่ครับ UAZ นะ เป็นรถ 4 wheel ที่วิ่งบนหิมะครับผม เดี๋ยวเราไปลุยตะลุยกันนะฮะพอมุ่งหน้าไปที่โรงแรมของเราเนาะ เราถึงโรงแรมเราแล้วนะครับ คณะของ Connect Holiday ฮะ นี่นั่ง UAZ มานะ เห็นรถอย่างนี้เหอะนุ่มพอใช้ได้เลยนะครับ ไม่ใช่แข็งกระด้างขนาดนั้นนะ พี่จิมเป็นยังไงฮะ
ไอ้ที่กินมาเมื่อกี้นะสั่นคลอนหมดเลยท้องไส้อะ
<laughs> เป็นไงไอ้รถบนทะเลไอ้น้ำแข็ง
สวยมากเลยดีมาก
ดีไหม
ตื่นเต้นมาก ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาสัมผัส ขับรถอยู่บนทะเลสาบไบคาลสนุกไหมคะน้อง
พี่ตายเป็นยังไงมั่ง
ถ่ายรูปถูกเจ้าของทัวร์ให้ถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะ เวียนหัวค่ะ แต่สวยงาม
อันนี้ห้องพักนะครับ ห้องพัก ตรงนี้หลังนี้นะครับ นอนได้ 4 ท่านก็คือแบ่งเป็นห้องละ2ท่านนะครับเอ้พี่ตุลสุดยอดนักรีวิวนักเขียนของเรา
ไม่หนาวหนาวแล้ว
หนาวแล้วนะ หนาวแล้ว เป็นไงบ้างพี่ตุล
หนาวจ้า
ห้องเป็นยังไงห้อง
ห้องโอเคดูจากรีวิวมาตรงตามสเปค
อ่ะตามพี่ตุลไปให้พี่ตุลรีวิวห้องหน่อยสิ อ่ะพี่ตุลไหนพาดูห้องหน่อย
นี่จ้า
นี่ห้องโอ้โหเข้ามาอุ่นเลย
น่ารักดี
อ่ะไฟอยู่ตรงนี้นะพี่ตุล สองฝั่ง ทางนี้ทางนี้ นี่ครับห้องพัก
น่ารักดี
โอเคครับ มันจะเป็นไม้สนประดับอย่างนี้นะ
สะอาดสะอ้าน
โอ้ขออนุญาตเดินได้ไหม
เอาเลยเอาเลยเดินเลย
นี่
ตรงตามที่ดูมาเลย
โอ้โหดูดิฮะเครื่องทำน้ำอุ่นเบิ่มเลย โอเค เดี๋ยว 6:30 เจอกัน นี่โรงแรมนะครับที่ผมจะนอนนะฮะผมจะนอนอยู่หลังนี้นะฮะผมจะนอนอยู่หลังนี้นะครับ แล้วก็ลูกค้าเรานอนหลังนี้ นะฮะ แล้วก็โซนตรงนู้นที่เราเดินมาตรงนู้นห้องพี่ตุ่นพี่แปะตรงนู้นนะ ตอนนี้เราแวะซื้อน้ำนะครับที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ก่อนที่จะลงทะเลสาบไบคาลนะฮะ อันนี้ก็เป็นมินิมาร์ทเล็กๆนะ มีน้ำมีขนมมีเครื่องดื่มมีผลไม้ด้วยนะครับ ก็ซูเปอร์มาร์เก็ตถือว่าใช้ได้เลยนะครับโอ้โหยอดเยี่ยมเลยอาหารสุนัขอาหารแมวก็มีนะฮะ การที่เราจะเดินบนพื้นน้ำแข็งได้สะดวกนั้น เราต้องสวมแผ่นยางรองกันลื่นที่รองเท้านะครับ อันนี้ไม่มีไม่ได้เลยครับ จุดแรกที่เราแวะเนี่ยนะฮะ ชามังก้านะฮะ ชามังก้าเขาตรงนี้ สวยดีฮะ มาช่วงเช้าตรงนี้ แดดออกนี่สดชื่นขึ้นนะฮะ นี่ดูลูกค้า Connect เราพี่ตุล
เฮ้
เย้
มากับ Connect นะคะ บริการยอดเยี่ยมสนุกมาก ภาพสวย
เย้ พี่ตุลนี่เที่ยว Connect แบบนับไม่ถ้วนดีกว่าอย่านับ <laughs> อย่านับว่ากี่ครั้งนะครับ เพราะต้องใช้เวลานาน <laughs> อ่ะไปเที่ยวกันต่อครับ ดูดิฮะอยากด้วยความอยากถ่ายรูปกับเพื่อน ตอนนี้คือคานมาแล้วฮะ <laughs> สนใจเที่ยวทะเลสาบไบคาลกับ Connect Holiday 3 ที่สุดท้าย 7-12 กุมภาพันธ์ 2568 พร้อมไกด์ตากล้องมืออาชีพได้ภาพสวยแน่นอนครับ แอดไลน์สอบถามมาที่ @ConnectHoliday ช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ ผมจะพาทุกคนไปเปิดประสบการณ์กับการปิกนิกอาหารกลางวันกับอุณหภูมิติดลบนะฮะ รวมถึงนั่งเรือยางชมพระอาทิตย์ตกสวยๆเลยครับ สนับสนุนรายการโดย Connect Holiday แค่เริ่มต้นเดินทาง โลกที่เคยกว้างก็แคบลง ถ้ำน้ำแข็ง ตรงนี้มาต้องเก็บภาพนะครับ แล้วก็พยายามหาโพรงถ้ำนะครับ แต่บางครั้งก็เลือกไม่ได้นะ เพราะว่าคนเยอะครับ ตอนนี้เรารอคนออกไปแล้วก็เสร็จเราแล้วฮะ เดินไม่ดีนี่เป็นเรื่องแล้วก็ต้องระวังหัวด้วยนะฮะ ระวังหัวด้วย โอ้ สวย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  ตรงนี้เราก็มาอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เห็นบนโดรนเนี่ยนะที่ผมบินเนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเขาสามพี่น้องครับ มีเรื่องเล่านะฮะโดนสาปครับสามพี่น้องนี้ โดนสาปให้กลายเป็นหินครับ ตรงนี้นะครับถ้าเราอยู่ในร่มเนี่ยนะ
มันหนาวมากค่ะ
อากาศเย็นมากครับเย็นมาก
ในร่มมันหนาวมาก
แต่ถ้ามันมีแดดเนี่ยมันจะอุ่นนะ อุ่นแต่อุ่นนิดเดียวบอกเลยนี่ผมถ่ายคลิปนั้นแล้วก็เลยเอาฮูดลงนะครับแต่จริงๆแล้วเย็นมากครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเลาะ หิน สามพี่น้องตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มื้อกลางวันครับมื้อกลางวันดูนี่ฮะปิกนิกนะครับในอุณหภูมิติดลบนะฮะอันนี้กรุ๊ปของ Connect Holiday นะครับสุดยอดจริงๆเลยนะ เป็นซุปปลานะฮะโอ้ โหมีเสบียงเยอะแยะเลยนะฮะของ Connect ดูภาพมุมสูงนะครับ สวยมากเลยนะฮะบรรยากาศแบบนี้หาได้ที่ไหนครับที่ไบคานนะครับต้อง Connect Holiday นะครับทุกคน ห้องน้ำเคลื่อนที่นะฮะตอนนี้เรากำลังทำห้องน้ำอยู่นะครับ
Toilet.
ตอนนี้เราขึ้นมาจุดชมวิวเขาชมังก้านะครับซึ่งตอนเช้านะครับ คณะเรานะครับถ่ายอยู่ด้านล่างตรงนู้นนะฮะ พอตก ตอนเย็นนะครับเราเที่ยวกันทั่วแล้วตอนเย็นปุ๊บพระอาทิตย์ใกล้จะตกนะครับเราก็ มาจุดชมวิวตรงนี้ฮะเขาชมังก้าครับ โอ้ มีเจ้าถิ่นมาต้อนรับด้วยครับนี่ น้องหมา ไม่หนาวนะลูก เช้าวันใหม่วันนี้เราจะใช้เรือยาง Hovercraft เดินทางท่องเที่ยวตลอดทั้งวันนะครับ นี่เรือของเรานะครับจะแบ่งเป็นทั้งหมด2ลำด้วยกันนะครับแบ่งเป็น2ลำนะครับระหว่างทางเราก็จะมีพักทานอาหารกลางวันนะครับเป็นแบบปิกนิกนะแล้วก็เราก็จะแวะถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะครับหาจุดสวยๆถ่ายรูปนะฮะ นี่คณะของ Connect Holiday นะครับนี่นะฮะ พร้อมแล้วนะครับ วันนี้ก็หนาวเหมือนเดิมครับติดลบ10กว่าครับกว่าเท่าไหร่ไม่รู้แล้วนะฮะ <laughs> ตามไปเที่ยวกันครับ ตอนนี้คณะเราอยู่ใน Hovercraft แล้วนะครับหรือว่าเรือยางนะ สัมผัสนี่คือนุ่มมากใช่ไหมพี่ดี
นุ่มเหมือนติดอยู่ลมเลย
นุ่มเลยเนาะ ต่างกับรถยนต์นะที่เราใช้นะ นะครับนี่นะฮะดูเดี๋ยวนิ่งไม่นิ่งดูกล้องเลยนะ โอ้โหนิ่งมากนะครับเดี๋ยวดูคนขับเรานะ นี่ โอ้โหอย่างเท่นะ ได้ชมวิวอย่างนี้ครับ ดูสิฮะ ทะเลสาบไบคาลครับ ดีมากเลยเดี๋ยวดูด้านหน้านะครับดูด้านหน้า ถึงแล้วนะฮะ เรานั่งมาประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงครับ 20 นาที 30 นาทีนะครับ ถึงที่เที่ยวจุดแรกแล้วนะฮะ ด้านบนของเกาะโอกอยจะมีสถูปศิลปะแบบทิเบต ที่เป็นสัญลักษณ์แทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะปกป้องคุ้มครองทะเลสาบไบคาลแห่งนี้นะครับ และก็ยังเต็มไปด้วยธงมนตราที่ผูกไว้กับต้นไม้กิ่งไม้ใกล้ๆกับสถูป โดยเชื่อว่ามนต์ที่จารึกบนธงที่ผูกไว้ ลมจะหอบมนตราศักดิ์สิทธิ์กระจายปกคลุมไปทั่วทะเลสาบไบคาล พร้อมกับคุ้มครองทุกๆคนที่มาเยี่ยมเยียนทะเลสาบไบคาลแห่งนี้ครับ เรานั่งเรือยางมาพักใหญ่ ๆ เลยนะครับ เพื่อ จะมาหาจุดที่โอ้โหนี่แดดมากครับไม่ได้ใส่แว่นกันแดดนะฮะ นี่นะครับ หาจุดที่ใสนะครับ เพื่อจะถ่ายรูปกันนะฮะนี่ผมยืนอยู่ บนทะเลสาบไบคาลนะฮะดูที่ฮะ อันนี้นะครับสิ่งที่คุณต้องเตรียมนะฮะเนี่ย นะครับ หรือมาหาซื้อที่นี่ก็ได้นะครับ เป็น cover spike ตะปูเนี่ยนะเราก็สามารถเดินได้ครับบนนี้ รอยแตกของน้ำทะเลเลยนะฮะจะเห็นโหเป็นริ้วน้ำเลยฮะ ดูนี่ฮะ เราแวะอีกจุดหนึ่งนะครับ ดู bubble ครับ bubble ก็คือจะเป็นฟองอากาศ มันมีก๊าซมีเทนอยู่ด้านล่างครับ มันก็เลยขึ้นมาเป็นฟองอากาศเยอะเลย ตรงนี้นะ สวยดีครับ สวยดี ตรงนี้เป็นพื้นที่ โอ้ พื้นที่ใหญ่นะ มองเห็นได้เยอะเลยนะครับ หนึ่งในไฮไลท์ของวันนี้ที่ทุกคนรอคอยครับ พระอาทิตย์ตกที่ทะเลสาบไบคาล สวยสุดๆเลยฮะ สวัสดีเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ โอ้โห วันนี้ สดชื่นแจ่มใสเลยนะครับ เราอยู่ที่เมืองลิสเวียงกานะ โรงแรมที่เราพักโรงแรมนี้นะครับ โอเคครับ นี่ไกด์ลอล่าของเรานะครับ Good morning ลอล่า เย้โอเค let's go นะครับเช้านี้ก็บัสใหญ่ครับ บัสใหญ่นะไปตามมาเที่ยวกันครับไฮไลท์อีกหนึ่งโปรแกรมนะครับ กับฮัสกี้นะนี่นะฮะหมาลากเลื่อนของเรานะ แต่ของเราพิเศษนี่คือ <laughs> เราจะลากเลื่อนบนทะเลสาบไบคาลเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะพื้นที่โล่งแบบนี้เลยนะฮะนี่ก็ประสบการณ์ครั้งหนึ่งนะครับ
Connect Holiday.
อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับมาที่เมืองลิสเวนกานะครับต้องขึ้นกระเช้าครับเป็นกระเช้าห้อยขานะสำหรับคนที่เล่นสกีครับขึ้นไปตรงนู้นนะครับลงกระเช้านะครับด้านบนนะฮะให้เดินมานะครับอีกนิดนึงนะครับเพื่อจะไปดูจุดชมวิวครับผม เดี๋ยวไปดูนะว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับ แต่ด้วยสายตาตอนนี้บอกเลยว่าสวยเลยนะ สวยทุกที่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่130 Quarter นะฮะก็จะเป็นย่านนะฮะเดินเล่นนะครับ ถ้าให้ผมเปรียบเทียบก็เหมือนสยามสแควร์ฮะนะแต่เป็นรูปแบบของ ชาวรัสเซียนะครับของเมืองเอียคุตนะฮะตอนนี้เลยกลับมาที่เมืองเอียคุตแล้วนะครับเพราะวันรุ่งขึ้นนี่เราก็จะ บินกลับเข้าประเทศไทยแล้วนะครับ มีร้านขนมร้านคาเฟ่นะครับแหล่งช้อปปิ้งร้านอาหารนะฮะ แล้วก็ผับด้วยนะฮะนี่ ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับวันนี้วันสุดท้ายนะฮะ หิมะตกครับนี่นะครับหน้าสนามบิน กลับแล้ว เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ Connect Holiday สนใจเที่ยวทะเลสาบไบคาลกับ Connect Holiday 3 ที่สุดท้าย 7-12 กุมภาพันธ์ 2568 พร้อมไกด์ตากล้องมืออาชีพได้ภาพสวยแน่นอนครับ แอดไลน์สอบถามมาที่ @ConnectHoliday ช่วงหน้าเราไปอัปเดตข่าวสารจากประเทศจีนกันในช่วง China Connect China Connect สนับสนุนโดยจีนไทยนิว
หุ่นยนต์ดูแลผู้สูงอายุถูกนำมาแสดงในงาน World Robot Conference หรือ WRC 2024 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 สิงหาคมที่กรุงปักกิ่ง แวนด้าเป็นหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ที่สามารถควบคุมจากระยะไกลด้วยชุดควบคุม VR ผู้ใช้สามารถสั่งการให้หุ่นยนต์แวนด้าหยิบสิ่งของ ทำงานบ้านเตรียมอาหาร ซักผ้าและพับเสื้อผ้า ความสามารถของหุ่นยนต์เช่นนี้ช่วยตอบโจทย์การดูแลผู้สูงอายุที่มีจำนวนเพิ่มขึ้น ผู้จัดแสดงหุ่นยนต์ UniX AI กล่าวว่า ในพื้นที่ห่างไกล ลูกของผู้สูงอายุอาจทำงานในเมืองอื่น บริษัทจึงพัฒนาหุ่นยนต์ที่สามารถทำงานต่างๆ เช่นซักผ้า ทำเบอร์เกอร์ พับเสื้อผ้าได้ อย่างหุ่นยนต์แวนด้าที่เชี่ยวชาญเรื่องงานบ้าน หุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์อีกตัวจากบริษัทในเซี่ยงไฮ้สามารถแชทเตือนผู้ป่วยให้ทานยา และช่วยตรวจสุขภาพจากระยะไกล นอกจากนี้ บริษัทยังสาธิตการเชื่อมต่อระหว่างหุ่นยนต์กับสมองมนุษย์ โดยใช้เทคโนโลยีอินเทอร์เฟซระหว่างสมองกับคอมพิวเตอร์ ทีมวิจัยหวังว่าในอนาคตหุ่นยนต์จะสามารถเป็นเพื่อนช่วยดูแลผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่คนเดียวได้
主要针对老年人呢，就是生活方面的照顾
ผู้จัดการทั่วไปบริษัทวิจัยและพัฒนาหุ่นยนต์อัจฉริยะในเซี่ยงไฮ้กล่าวว่า
以及健康方面的管理，包含呢我们对阿尔茨海默的一些筛查，
บริษัทพัฒนาหุ่นยนต์ดูแลผู้สูงอายุเป็นหลัก
甚至是说在家里面帮助老人做一些简单的事务
โดยหุ่นยนต์สามารถช่วยดูแลสุขภาพ ช่วยเหลือผู้สูงอายุและสามารถตรวจคัดกรองโรคอัลไซเมอร์
互动啊，包括物品的药品的
และช่วยเหลืองานง่ายๆอย่างการรับยาและสิ่งของจำเป็น
以及呢生活用品的一些抓取啊，一些服务。
งาน WRC 2024 มีบริษัทผู้พัฒนาหุ่นยนต์จากทั่วโลก ร่วมนำเสนอผลงานกว่า 600 รายการ ทุเรียนสด 15 ตันจากมาเลเซียมาถึงเมืองเจิ้งโจวมณฑลเหอหนานแล้ว ถือเป็นทุเรียนสดของมาเลเซียชุดแรกที่เข้าสู่ตลาดจีน ทุเรียนสดของมาเลเซียชุดนี้มี 10 สายพันธุ์ เช่นพันธุ์หนามดำ พันธุ์มูซังคิง มาจากบริษัทส่งออกของมาเลเซีย 9 แห่ง จากสนามบินนานาชาติเจิ้งโจวซินเจิ้ง ทุเรียนสดจะถูกส่งไปยังเมืองต่างๆ ทั้งปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ เซินเจิ้น เซียเหมิน และเซินหยาง ศุลกากรสนามบินเจิ้งโจวมีช่องทางสีเขียวสำหรับตรวจสอบสินค้าควบคุมอุณหภูมิเพื่อความรวดเร็ว โดยทุเรียนสดจากมาเลเซียถูกขนส่งโดยเครื่องบินขนส่งสินค้า B737-800 ใช้เวลาเดินทางจากมาเลเซียมาถึงจีนเพียง 5 ชั่วโมง
到达郑州的话呢，
ประธานสมาคมผู้ผลิตทุเรียนของมาเลเซียกล่าวว่าจากเจิ้งโจวทุเรียนสดทั้งหมดสามารถถูกส่งไปทั่วประเทศจีนภายใน 24 ชั่วโมง
在24 小时内可以把我们的货全部发到全中国。郑州机场呢清关速度已经跟我们配合到很好，对我们是一个很重要的因素。
พิธีการทางศุลกากรที่สนามบินเจิ้งโจวสะดวกมาก เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา China Henan Aviation Group และ Malaysia Airport Holding ลงนามบันทึกความร่วมมือในการขนส่งสินค้าระหว่างมาเลเซียและจีน ทำให้การขนส่งสินค้าทางอากาศระหว่างเจิ้งโจวและกัวลาลัมเปอร์สะดวกขึ้นอย่างมาก นอกจากการขนส่งทุเรียนแล้ว ต่อไปจะมีการนำเข้าสินค้าอื่นๆ จากมาเลเซีย อินโดนีเซีย และประเทศรอบๆ อย่างอาหารทะเล ดอกไม้สด ตามความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคหรือ RCEP ด้วย
充分发挥郑州航空港区的口岸优势、
รองผู้อำนวยการคณะกรรมการบริหารเขตเศรษฐกิจสนามบินเจิ้งโจวกล่าวว่า
区位枢纽优势、冷链
เจิ้งโจวมีข้อได้เปรียบที่เป็นเมืองศูนย์กลางการขนส่ง
仓储优势。前7个月，郑州航空港区累计进境水果1300 多吨，
ในช่วง 7 เดือนแรกของปีนี้ เจิ้งโจวนำเข้าผลไม้แล้วกว่า 1,300 ตัน
同比增长了243%。
เพิ่มขึ้นกว่า 240% เมื่อเทียบกับปีก่อน หลังการแข่งขันโอลิมปิก ยอดขายอุปกรณ์กีฬาและชุดกีฬาเติบโตอย่างมาก จากที่ชาวจีนหลายคนได้รับแรงบันดาลใจในการเล่นกีฬาจากนักกีฬาทีมชาติจีน หนึ่งในความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคณะนักกีฬาจีนในปารีสโอลิมปิกครั้งนี้ คือชัยชนะของเจิ้งชินเหวิน นักเทนนิสดาวรุ่ง ที่ชนะอีกาสเวเทค
我们很多的老学员啊，本来他就有好几支拍的，现在也来
นักเทนนิสมือหนึ่งของโลก ทำให้เธอเป็นนักเทนนิสเอเชียคนแรกที่คว้าเหรียญทองประเภทหญิงเดี่ยวในการแข่งขันโอลิมปิก
向我来买这个拍子。
แรงบันดาลใจจากนักกีฬาทีมชาติทำให้นักกีฬาสมัครเล่นและชาวจีนหลายคนอยากเล่นกีฬา ช่วยเพิ่มยอดขายอุปกรณ์กีฬาและสินค้าที่เกี่ยวข้อง
网球的装备啊，有
โค้ชเทนนิสที่สปอร์ตเซ็นเตอร์มณฑลเจ้อเจียงกล่าวว่า
不少上涨，至少是涨了。
ผู้เรียนเทนนิสหลายคนอยากได้แร็กเก็ตใหม่ที่เป็นรุ่นเดียวกันกับนักกีฬาทีมชาติ ตอนนี้ราคาอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับเทนนิสเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 30-40% เช่นเดียวกับกีฬาแบดมินตัน
现在的消费者
ผู้ค้าอุปกรณ์แบดมินตันในเมืองฉางชาบอกว่าหลังจบโอลิมปิกยอดขายของร้านเพิ่มขึ้นเป็น
非常专业。
2 เท่า โดยผู้ซื้อหลายคนทำการบ้านมาอย่างดี
奥运会之后，我们就非常明确需要什么
พวกเขารู้ว่าต้องการอุปกรณ์แบบใดยี่ห้อใด
需要什么样的球用什么样的线。
โดยทางร้านแทบไม่ต้องแนะนำ ผู้คนต่างมุ่งไปที่ตลาดอาหารทะเลในเมืองจ้านเจียงมณฑลกวางตุ้ง เพื่อซื้ออาหารทะเลชุดแรกของปี เฉลิมฉลองฤดูทำประมงรอบใหม่ ทะเลจีนใต้และบางส่วนของทะเลจีนตะวันออกคึกคักไปด้วยเรือประมง หลังจากการปิดน่านน้ำห้ามทำประมงเพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม ถึง 15 สิงหาคม เป็นเวลา 3 เดือนครึ่งสิ้นสุดลง ที่ตลาดค้าส่งสัตว์น้ำในเมืองจ้านเจียง มีปูที่เพิ่งจับมาสดๆ ปลานานาชนิด และอาหารทะเลอื่นๆ ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศ
就带孩子见识一下，然后看到合适的就买去，
นักท่องเที่ยวจากกวางโจวบอกว่า พาลูกๆมาตลาดอาหารทะเล
不是隔壁可以加工吗？
เพื่อซื้ออาหารทะเลสดๆนำไปทำอาหาร
就试一下嘛，图个新鲜。
这个看海这个活动，
ขณะที่นักท่องเที่ยวจากฉงชิ่งบอกว่า
海产品现在比较丰富，也是第一次，
มาที่นี่เป็นครั้งที่ 2 และโชคดีที่มาช่วงเปิดฤดูทำประมงพอดี
第二次来了，
ทำให้ได้เลือกอาหารทะเลสดจำนวนมากในราคาสมเหตุสมผล
上岸的比较新鲜，价格便宜。
ท่าเรือบริเวณนี้คึกคักตลอดทั้งคืนจนถึงตี 3 ผู้อำนวยการศูนย์บริการประมงและท่าเรือเขตเซียชานกล่าวว่า
渔船靠岸卸货。基本上装满了，
จะมีเรือประมงเทียบท่าตลอดทั้งคืนเพื่อขนถ่ายสินค้า
起码有300到400箱，大概有1万多斤吧。
โดยเรือประมงสามารถบรรทุกอาหารทะเลได้ 300-400 กล่อง น้ำหนักประมาณ 5,000 กิโลกรัม ในปีที่ผ่านมามูลค่าผลผลิตของอุตสาหกรรมเพาะพันธุ์และแปรรูปอาหารทะเลของจ้านเจียงมีมูลค่าสูงถึง 80,000 ล้านหยวนหรือประมาณ 400,000 ล้านบาทและคาดว่าในปีนี้น่าจะมีมูลค่ามากกว่า 90,000 ล้านหยวนหรือประมาณ 450,000 ล้านบาท